สวัสดีครับ ต้องยอมรับว่าวันที่ 10 ตุลาคมนี้เป็นวันที่หลายคนจับตามอง เพราะว่ามีนัดกับกัมพูชาที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ซึ่งถ้าดูจากแผนที่แล้ว บ้านหนองจานจะอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองปอยเปตไม่มากนัก ประมาณ 15-20 กิโลเมตร วันที่ 3 ตุลาคม เขมรต้องยื่นแผนอพยพคนเขมรออกจากบ้านหนองจาน ให้เป็นรูปธรรมชัดเจน เป็นรูปเป็นร่าง แน่นอนว่าเขมรก็คือกัมพูชา กัมพูชาก็คือเขมร เชื่อถือไม่ได้ พยายามบ่ายเบี่ยง ขอคุย RBC กับไทย อยู่ๆก็อยากคุยขึ้นมา มันไม่ธรรมดาอยู่แล้ว อธิบายเพิ่มเติมใน MOU 43 เนื้อหามีอยู่ 9 ข้อ ข้อที่ 1 กำหนดเอกสารต่างๆ ที่ต้องใช้เป็นแนวทางในการสำรวจ และจัดทำหลักเขตแดน อธิบายก็คือมันยังไม่เรียบร้อยในบางพื้นที่ ข้อที่ 2 ตั้งกลไก JBC และกำหนดอำนาจหน้าที่ รวมถึงการสำรวจและทำหลักเขต และจัดทำแผนที่ใหม่ อธิบายก็คือ แบบเก่ามีความไม่ชัดเจนจากหลายกรณี และแผนที่1 ต่อ 200,000 มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริง เลยต้องมาคุยกันใหม่ สัญญาว่าจะแบ่งกันใหม่ ให้ยอมรับทั้งสองฝ่าย ข้อที่ 3 ตั้งคณะกรรมการร่วมทางเทคนิค และกำหนดอำนาจหน้าที่ รวมถึงพิสูจน์ทราบหลักเขตที่มีอยู่แล้ว และจัดเตรียมแผนที่ อธิบายก็คือ ตั้งทีมสำรวจ โดยใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยมากขึ้น ก็เพื่อพิสูจน์เขตแดน ข้อที่ 4 กำหนดให้แบ่งเขตแดนเป็นตอนๆ ก็เพื่อดำเนินการเป็นไปตาม MOU อธิบายก็คือ พิจารณาไปทีละส่วน ข้อที่ 5 ห้ามมิให้รัฐทั้งสองฝ่าย เปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของพื้นที่ชายแดน ข้อที่ 6 กำหนดให้ทั้งสองฝ่าย รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของฝ่ายตน ข้อที่ 7 กำหนดให้อำนวยความสะดวกแก่งานสำรวจและจัดทำหลักเขตแดน ข้อที่ 8 กำหนดให้ระงับข้อพิพาทที่เกิดจาก MOU ฉบับนี้ โดยการปรึกษาหารือและเจรจา อธิบายเพิ่มเติม คิดไว้ล่วงหน้าแล้วว่ามีปัญหาแน่ พูดดักไว้ก่อน ว่าให้เจรจากัน จึงมี GBC TBC ขึ้นมารองรับ ก็เพื่อรับเรื่อง ข้อที่ 9 กำหนดให้ MOU เริ่มบังคับใช้ ณ วันที่ผู้แทนของทั้งสองฝ่ายลงนาม ก็แค่นี้ จุดประสงค์ของการทำ MOU ก็คือสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกให้ชัดเจน ตามที่ได้มีการปักปันกันไว้ ภายใต้สนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส อธิบายเพิ่มเติม ตอนฝรั่งเศสแบ่งเขียนไว้แบบคร่าวๆ แล้วก็มีการทำหมุดไว้ในบางส่วน และในสงครามกลางเมืองของเขมร หลักแดนมันหายไปในบางพื้นที่ มันไม่ชัดเจน แต่ก็มีข้อพิพาทกัน จึงมี MOU ว่าจะคุยกันใหม่ แบ่งกันให้เป็นที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่าย ปัจจุบัน MOU 43 มีผลผูกพันไทยกับเขมร ตามหลักตีความตามสนธิสัญญา แต่ว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะมีสนธิสัญญาที่เกี่ยวข้องอีกมากมาย สรุป MOU 43 ทำขึ้นมาเพื่อจัดการปัญหาชายแดนที่ยังจัดการไม่ได้ ง่ายๆตอนแรกใช้แผนที่1ต่อ200,000 ตอนหลังมาเขมรเกิดเรื่องสหรัฐมาทำแผนที่1ต่อ50,000 ให้กับไทย และไทยใช้กำหนดพื้นที่ในช่วงที่เขมรมีเรื่องกันเอง ก็คือไม่เหมือนแผนที่1ต่อ200,000 มีความละเอียดกว่า และไทยได้พื้นที่เพิ่มจากแผนที่1ต่อ200,000 เดิม ก็คือขยับเข้าไปจากเดิมมากขึ้น ตามมาตรา1ต่อ50,000 เขมรไม่ได้มาทักท้วงในตอนแรก เพราะว่าเขมรรบกันเองอยู่ หลังจากที่เขมรรบกันเองเสร็จแล้ว มาดูเขตชายแดนและก็ไม่เข้าใจ ก็พยายามอ้างแผนที่ของฝรั่งเศส ส่วนหลักเขตแดนบางส่วนเขมรแดงทำลายไปแล้ว เกิดความไม่ชัดเจน และมีปัญหาชายแดน อาจจะนำไปสู่สงครามได้ในวันข้างหน้า เลยมีการจัดทำ MOU ขึ้น ก็เพื่อให้มาเจรจากัน แบ่งกันใหม่ ในส่วนที่ยังค้างคาใจ แน่นอนว่าใช้แผนที่คนละฉบับไม่ตรงกันอยู่แล้ว แต่เขมรก็ยอมในบางเรื่องในบางพื้นที่ ผ่านไปเหลือบางพื้นที่ที่ต้องคุยกันต่อไป มันเป็นเกมยาว อย่างน้อยก็ป้องกันการปะทะใหญ่ กำหนดให้มีการเจรจากัน แน่นอนว่าเขมรก็อึดอัด เพราะถ้าเอาตามแผนที่1ต่อ200,000แล้วเขมรเสียเยอะ แต่ว่าเขมรเซ็น MOU ไปแล้ว และไทยมีอำนาจต่อรองเหนือกว่าเขมรก็ยอมในหลายเรื่อง แต่ว่าเขมรก็อึดอัดในหลายพื้นที่ และทุกครั้งก็จะดึงเข้าสู่การพูดคุย GBC RBC TBC ตามข้อตกลง เขมรไปแจ้งความ UN ไปแจ้งศาลโลกไม่ได้ เขมรก็พยายามแจ้ง แต่ก็ไม่มีใครรับเรื่องไว้ นี่คือที่มาของ MOU 43 มีดีกว่าไม่มี หรือว่าไม่จำเป็นต้องมีดีกว่า พิจารณาด้วยเหตุผลนะครับ ถ้ามีการคุยกันต่อไป ไทยยังใช้แผนที่1ต่อ50,000 ได้ เขมรจำเป็นต้องมาคุย GBC RBC TBC ถ้ามีเรื่องกันก็ยื้อกันออกไป ถ้าไม่มี MOU 43 เขมรไปฟ้อง UN ไปฟ้องศาลโลกให้เข้ามาไต่สวนได้ และเขมรก็จะอ้างสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส และแผนที่1ต่อ200,000 ที่ฝรั่งเศสทำไว้ และมีโอกาสที่เขมรจะชนะในชั้นศาลสูง ถ้าเป็นแบบนั้นจะทำให้ไทยต้องถอยจากจุดนี้ในบางพื้นที่เยอะมาก ก็พิจารณาด้วยเหตุผลความเป็นมาเป็นไป ว่าทำไมต้องมี MOU 43 ถ้ามันไม่จำเป็น ไทยไม่เสียเวลาไปทำ MOU ที่จะผูกมัดเขมรมาตกลงกัน2คน ถ้าไม่มีก็กลับไปยึดสนธิสัญญาสยามกับฝรั่งเศส ซึ่งไทยเสียเปรียบ ฝากไว้ให้คิด ให้พิจารณาอีกครั้ง โปรดพิจารณาอีกครั้ง MOU 43 ทำในสมัยนายชวนหลีกภัยเป็นนายก วางการเมืองไว้ก่อน แล้วก็แหงนหน้าขึ้นไป มองขึ้นไปข้างบน ธงชาติไทยอยู่เหนือนั้น มันอยู่เหนือสิ่งอื่นใดของทุกคน กรณีบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วมีหลักแดนชัดเจนว่าเป็นของไทยไม่ว่าจะมีคนไทยบางคนบอกว่าบ้านหนองจานเป็นของเขมรก็ตามมันแตกต่างจากที่อื่นเช่นบ้านท่าเส้นธมอดาซิตี้บ้านชำรากที่เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์เราต้องแยกแยะระหว่างมีเขตแดนชัดเจนกับพื้นที่อ้างสิทธิ์พอจนตัวที่บ้านหนองจานเขมรขอคุย RBC หรือว่า Regional Border Committee เป็นหนึ่งในสองกลไกทวิภาคีที่สำคัญของฝ่ายทหารอธิบายเพิ่มเติม JBC หรือว่า Joint Boundary Commission ระบุไว้ในข้อ 2 ของ MOU 43 เป็นคณะกรรมการชายแดนที่มีหน้าที่สำรวจทำเขตแดนในส่วนที่ยังไม่ชัดเจนส่วนถ้ามีปัญหาการกระทบกระทั่งก็จะมีกลไกคุยกัน2อย่าง 1 GBC General Border Committee กับ RBC Regional Border Committee ซึ่งเป็นเรื่องของทหารที่ต้องคุยกันรวมถึงฝ่ายความมั่นคงด้วย RBC แบ่งเป็น3ส่วน 1 กองทัพภาคที่2กับภูมิภาคทหารที่4ของเขมรดูแลอุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ 2 กองทัพภาค1กับภูมิภาคทหารที่5ของเขมรดูแลจังหวัดสระแก้วส่วนที่3ก็คือกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกับภูมิภาคทหารที่3ของเขมร ครั้งนี้เขมรขอคุย RBC กับกองทัพภาคที่1เพราะปัญหาอยู่บ้านหนองจานอยู่จังหวัดสระแก้วก็เป็นไปตามกติกาข้อที่8ของ MOU ว่าด้วยกำหนดให้ระงับข้อพิพาทที่เกิดจาก MOU ด้วยการปรึกษาหารือและเจรจาแอดมินคิดว่าเป็นการยื้อของเขมรเป็นการถ่วงเวลาใช้กลไกตาม MOU มันเป็นเหลี่ยมของเขมรมันเป็นเกมของเขมรก็เพื่อทำลายวันดีเดย์ของไทย10ตุลาคมเขมรขอคุย RBC ในวันที่10ตุลาคมเป๊ะเจตนาชัดเจนเจตนาเตะถ่วงแม่ทัพภาคที่1คนใหม่ก็รู้ทันจะขอเลื่อนการคุย RBC ออกไปก่อนถ้าเขมรยังลีลาไม่ชัดเจนเรื่องบ้านหนองจานตอนนี้ตำรวจทหารของไทยพร้อมรบที่บ้านหนองจานตามเดิมดูสถานการณ์ถ้าได้เปรียบก็พร้อมทำทันทีซึ่งเขมรไม่มีแผนเดียวแน่นอนเราก็ต้องระวังด้วย ส่วนสมช.อนุมัติสร้างรั้วแต่ว่าไม่อนุมัติใช้กำลังจัดการบ้านหนองจานก็เป็นไปตามกติกาต้องรอบคอบส่วนรั้วที่จะสร้างที่โคกสะแบงหลักเขต 50-51 ระยะทาง 5.1 กิโลเมตรงบประมาณ 6,500,000 บาทเฉลี่ยกิโลเมตรละ 1,274,510 บาทนี่คือที่ราบถามว่า 5.1 กิโลเมตรมันจะมีประโยชน์อะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นเป็นสัญลักษณ์ชายแดนทั้งหมดประมาณ817กิโลเมตรถ้าบนภูเขาสูงราคาของรั้วจะสูงขึ้นกว่านี้แต่ก็ต้องตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนต่อให้เราทำรั้วตลอดแนวได้แต่ว่าปิดสนิทไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าต้องเว้นไว้เป็นทางสุนัขลอดบ้างเป็นช่องทางตามธรรมชาติบ้างตามหลักเศรษฐศาสตร์หลักนิยมศาสตร์และหลักมนุษยธรรมรวมถึงหลักความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วยมันมีอยู่แล้วแน่ๆนะครับ